สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวสีชมพูคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง สาวสีชมพูพามาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวสีชมพูก็สิพามาเข้าป่าเห็ดเป็นมื้อสุดท้ายของฤดูกาลเก็บเห็ดปี สองพันยี่สิบจ้ะ แล้วสาวสีชมพูสิบ่เข้าอีกแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าใบไม้มันเริ่มร่วงแล้วก็มันหนาวดินมันเริ่มแห้งมันเริ่มหนาวเห็ดก็เริ่มวายแล้ว สาวสีชมพูก็สิบ่เข้าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเป็นมื้อสุดท้าย เห็นดอกเห็ดหยังบุสาวสีชมพูเลยเหลียวไปเบิ่งพี่น้อง สาวสีชมพูก็สัญญากับพ่อบ้านก่อนออกบ้านนำว่า มื้อนี้ฉันสิไปเก็บเห็ดมื้อสุดท้ายแล้วเด้อฉันสิบ่ไปอีกแล้วซั่นดอกพี่น้อง นี่ล่ะจ้าป่าเก่าป่าเดิมค่ะพี่น้องป่าที่มีน้ำตกนำป่านี่มันป่าใหญ่พี่น้องมันย่างจั่งใดก็บ่เบิด ไปพี่น้องเฮาย่างเข้าป่ากัน มากับหมู่พุ่นน่ะพี่น้องหมู่สองคนย่างขึ้นไปก่อนแล้วพุ่นน่ะจ้าหมู่นี่ล่ะจ้ามาเก็บกันสามสาวพี่น้องมื้อเนี่ยลองเข้าทางใหม่เบิ่งทางนี้ยังบ่เคยขึ้นไป นี่ล่ะจ้าทางคนไปย่างออกกำลังกายมาเด้อจ้าชมวิวงามๆนำจ้านี่ล่ะ
ไปเทิร์นมากก็ไปเดินออกมันเซ็ตจ้าจะจะขึ้นอันนู้นตี
ป่าเก็บเห็ดอัน
แต่อันนู้นก็สวยได้พี่แต่ทางอันนี้ขึ้นง่ายกว่า
เห็น พู้นพี่น้องเขาเจ้ามาเดินออกกำลังกายเห็นบ่พู้นเขาเจ้าสิเดินไปเทิงพู้นมันชื่อเขาอิหยังเดี๋ยวไปอ่านเบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่เด้
เมกเหรอ
แม็กนะ
เมคคานอแกน พี่น้องพู้นเขาเจ้าสิย่างขึ้นไปเทิงพู้นน่ะเบิ่งดูลูกตัวน้อยเขาเจ้าก็เอาขึ้นแบกบ่ามันเป็นเป้แบกบ่าพี่น้องพันยี่สิบนี่ล่ะพี่น้องได้หลายบ่ <laughs> บ่มีเห็ดไปย่างชมวิวดีกว่าสาวสกลสิพาขึ้นไปชมวิวอันอยู่ทินสาวสกลระเบิดพี่น้อง สาวสกลระเบิดสิพาขึ้นไปชมวิวแทนบ่มีเห็ดอะจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะย่างมองย่างออกกำลังกายก็ดีบ่พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดไม้ทางย่างให้พุ่นน่ะจ้ะพู้นไปชมวิวทางนี้แต่ว่าเขาทางอันที่คนย่างหลายๆทางพุ่นสาวสีชมพูบ่ไปพี่น้องมันสูงแฮงมื้อเนี่ยเดี๋ยวเฮาย่างทางนี้แทน ไปถ้าเบิ่งกันตอนไปฮอดยอดวิวแล้วพี่น้องบ่มีเห็ดเนาะพี่น้องมาย่างชมวิวกันต่อไปอุ้ยงามเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ
ขึ้นบ่
เห็นบ่พี่น้องใบไม้เหลืองแล้วฤดูใบไม้ผลิแล้ว
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
เอ้ยบ่แม่นฤดูใบไม้ร่วงบ่แม่นฤดูใบไม้ผลิพี่น้อง <laughs> ฤดูใบไม้ร่วงก่อนเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องพุ่นน่ะใบไม้เริ่มเหลืองแล้วพุ่นน่ะอุ้ยแดดดีพี่น้องมื้อนี้นี่พี่น้องงามบ่อยู่หม้องเก็บเห็ดนั่นล่ะจ้ะป่าเก็บเห็ดมันก็เป็นหม้องออกกำลังกายนำเนาะพี่น้องเลยพากันย่างขึ้นมา
ห้องน้ำห้องน้ำ
อุ้ยวิวงามจ้ะวิวงาม เบิ่งเห็ดบ่ทรงมีแล้วพากันหาย่างเล่นพี่น้อง
โอ้แม่นห้องน้ำโอ้สวย สวยมากเลย
อุ้ย พี่น้องวิวงามบ่จ้าพุ่นน่ะ อุ้ยมาบาร์บีคิวได้ด้วยได้พี่น้อง คันเอาแนวมาบาร์บีคิวเขาเจ้าก็เฮ็ดหม่องอันกันล้มให้นั่งได้พร้อมพุ่นพี่น้องดีดีพุ่นน่ะ เขาเจ้าเอาเตาย่างมาไว้ให้นำเด้พุ่นน่ะ มีเทียนมีถ่าน พี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าเฮ็ดหม่องนั่งไว้ให้ดีดี มีฮอดกระทะไว้พุ่นน่ะ
อันนั้นด้วยนะแก
เออ พุ่นน่ะ พี่น้องวิวงามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้เห็ดก็มาชมวิวก็ได้แล้วล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีเห็ด มื้อนี้บ่มีเห็ดให้พี่น้องเบิ่งก็พามาเบิ่งวิวงามๆจ้ะโอ้ยงามคักเนาะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ว้ายพี่น้องเอ้ย วิวสวยๆพุ่นน่ะ เลี้ยวไปเขียวๆนั่นบ่แม่นต้นข้าวเด้อพี่น้องเด้อต้นหญ้าเขาเจ้าปลูกให้งัวให้แกะเด้อพี่น้อง แถวนี้สิเป็นฟาร์มงัวฟาร์มแกะหลายพี่น้องเขาเจ้าก็ปลูกหญ้า เขาเจ้าเพิ่งตัดไว้เขาเจ้าตัดแล้วก็ห่อสีขาวๆไว้ให้กินยามฝนนะจ้ะ
โอ้คนเพียรี่
ทะเลโอ้โอ้โอ้มันสิพัดสาวสิพูดตกกัน หน้าผาบ่เนี่ยลม
ใกล้นะพาอะไรเด้อสูเด้อกว่าบ่ทันเด้อ
เออ ลมมามันสิปลิววืบมาบาดเดียวปลิวลงหน้าผา พี่น้องสาวสกลระเบิดลงไปเฮ็ดอิหยังอยู่หั่นน่ะกอตอหญ้าดีๆเด้อ ลงไปเก็บหมวกลมพัดหมวกตกขึ้นได้บ่บาดเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยต้นไม้มันสิพาคว่ำลงไอ้สม
เออ ร่วงเด้อร่วงเลย ค่อยๆคืน
ค่อยๆขึ้นมา
อันตรายแกไปดึงไปดึงไปดึง
เออพอดี ดึงกอหญ้ามันสิไหลลงไปอีกแม่พุ่นน่ะเบิ่งดูหมวกปลิวลงพี่น้องมันลมแฮงป่าเนี่ย ทางขึ้นมาแล้วพี่น้อง เสื้อสีชมพูสาวสกลระเบิดพี่น้องหมวกแดงๆ สาวสกลระเบิดกับป้าพี่น้อง สวยงามสวยงาม สนสองฝั่งทาง ดอกพี่น้องมื้อนี้เห็ดมัน เห็ดมันนั่นเฒ่าแล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง มันเฒ่าเบิดแล้วเนี่ยเห็ดอัน เห็ดอันเพิ่งหวานเนี่ยพี่น้องดอกบางใหญ่เพิ่นเหลือแต่มันก็เฒ่ามันวายแล้วเห็ด หมดฤดูเห็ดแล้วจ้ะ เห็ดอื่นก็วายเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้เหลือแต่ คนสวยใจร้ายใจดำเท่านั้นล่ะพี่น้องเหลืออยู่ในแดงจึงครึ่งงามๆคนสวยใจร้าย เห็ดวายแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อแต่เห็ดเฒ่ามื้อนี้มันวายแล้วอีหลี สาวชมพู่บ่ได้เห็ดเลยเด้อนะพี่น้องมื้อนี้ มันละวายเบิดแล้วจ้ะ มันวาย กลับบ้านเฮาพี่น้องมันบ่มีแล้ว มันบ่มีแล้วมันเบิดดอกเนาะเฮาก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา เรามีแล้วเนาะ เห็ดสุดท้ายแห่งปีพี่น้อง เอาเห็ดสุดท้ายแห่งปีดอกน้อยสาวชมพู่ก็เก็บเอาบานที่เนี่ยพี่น้องนะ ทันทะเรน เอาเลยจ้ะ พี่น้อง มันแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นแห้งจนแข็งแล้วเห็ดคันทะเลนไหม แห้งเบิดแล้ว ฝนบ่ตกมาอาทิตย์หนึ่งดอกเห็ดแห้งจ้ะ เบิ่ง แห้งเบิดแล้ว
กินหลายกินจ้ามันจะเป็น
หมูขอไปเก็บภาพบรรยากาศพี่น้อง
โอเค
สาวชมพู่อย่าปากแห้งสาวชมพู่ล่อมูว่าถ่ายรูปให้แต่สาวชมพู่อัดคลิปพี่น้องอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
สู อุตส่าห์แก้ยังดี
ได้เห็นบ่มื้อนี้เขาป่าเห็ดอ่ะ
ถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง อีหยังล่ะหมวกส้มๆอยู่เทิงพุ่นพี่น้องแม่นอีหยังล่ะอยู่เทิงพุ่นอ่ะเห็นมือไวๆอยู่เทิงพุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่นอ่ะหมวกสีส้มๆอ้าวแม่นผู้ใดล่ะบานที่นี่แหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลงบันไดอ่ะเป็นลงทางใด
พี่น้องพี่น้องพุ่นอ่ะ แม่นผู้ใดพี่น้องจำได้บ่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะไวๆอยู่เทิงพุ่นอ่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวสีชมพูพาปิดตำนานเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง เขาปิดตำนานเก็บเห็ดปีสองพันยี่สิบพี่น้อง พี่น้องเดาดูว่ามื้อนี้สาวชมพูได้เห็ดบ่มามาปิดตำนานมาปิดป่าสองพันยี่สิบ พี่น้องคิดว่าสาวชมพูได้เห็ดบ่จ้าลองเดากันเบิ่งเด้อเดี๋ยวสาวชมพูสิให้เบิ่งว่าสาวชมพูได้เห็ดบ่จ้า ในวันที่มาปิดป่ามาเบิ่งกันจ้า บ่เข้าอีกแล้วพี่น้องสาวชมพูปิดตำนานอีหลีจ้าบัดเนี่ย พูนน่ะพี่น้อง <laughs> นี่ละจ้า ปิดตำนานป่าเห็ดมาปิดป่าเห็ดอีหลีจ้ามื้อเนี่ย เป็นมื้อแรกและมื้อสุดท้ายที่สาวสีชมพูมาเข้าป่าเห็ดแล้วบ่ได้เห็ดพี่น้อง สมกับสาวสีชมพูว่ามื้อนี้สิมาเข้าป่าปิดป่าเป็นมื้อสุดท้ายบ่พี่น้อง แต่ว่าวันศุกร์หั้นสาวสีชมพูก็เข้าอยู่เด้พี่น้อง เห็ดที่เก็บไปวันศุกร์สาวสีชมพูมันเฮ็ดอยู่จ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ เมื่อวันอาทิตย์แล้วสาวสีชมพูได้เฮ็ดเห็ดของวันศุกร์ แต่ว่าสาวสีชมพูอยากอยากเข้ามาปิดป่าน่ะนะ มื้อสุดท้ายสาวสีชมพูก็เลยต้องมาพี่น้องนี่ละ ได้อะ ได้เห็ดผักคันทะเลนจากดอกพี่น้อง ดอกน้อยน้อยแน่ๆสาวสีชมพูก็เก็บเอาจ้า กับเห็ดหนังไก่ สาวสีชมพูมากับสาวสกลระเบิดแต่ว่าพูดอะ กำลังย่างลงมาคือได้พี่น้องสาวสีชมพูอั่น ฮ้อนหลายย่างเหงื่อแตกเหงื่อแตนก็เลยมานั่งเล่นท่าอยู่ทางออกพี่น้อง ต่อไปนี้สาวสีชมพูบ่ได้พาเข้าป่าอีกแล้วเด้อปีนี้พี่น้องเขาสิเจอกันใหม่ปีหน้าพู้นละเดือน สิงหาปีหน้าสาวชมพูสิพาเข้าป่าเห็ดอีกพี่น้องเห็ดในนอร์เวย์ก็สิเริ่มเก็บได้ประมาณเดือนสิงหา ปีนี้สาวชมพูสิพา เข้าป่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิมีแต่หิมะแล้วพี่น้อง นี่ละจ้าบ่ได้พาเข้าป่าแล้วเด้อปีนี้แค่นี้ละจ้าสาวชมพูพามาปิดป่าซื่อๆดอกพี่น้องมื้อนี้สาวสีชมพูก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวสีชมพูเข้ามาเบิ่งกัน วิดีโอมาเบิ่งคลิปให้สาวสีชมพูจนจบเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็สาวสีชมพูก็ฝากในเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีชมพูในเด้อจ้าอยู่นำกันโดนๆอย่าเพิ่งไปใดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าป่าเห็ดแล้วเดี๋ยวหน้าหนาวเบิ่งสาวสีชมพูก็สิพาไปหาเล่นหิมะเห็นหยังอีกเก่าละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะจ้าผู้ใดเข้ามาชมคลิปให้กันขอบคุณหลายๆจ้า ผู้ใดบ่มักเสียงหัวก็อย่าลืมปิดเสียงลงเด้อ <laughs> มักหัวเนาะมักม่วนมักหัว มีความสุขเด้อได้เข้าป่าเฮ็ดหัวเป็นจังไดป่าพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ปิดเสียงลงโลด <laughs> ได้จำนี้แหละพ่อพ่อกัน ปีหน้าบัดนี้เก็บเฮ็ดพี่น้อง <laughs> ปีนี้เบิดตำนี้แล้ว ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อพ่อกันใหม่เด้อคลิปหน้าคลิปคลิปต่อต่อไป <laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วพี่น้อง บางนึงหันอัดคลิปบัดนี้นี่กำลังถ่ายรูปพี่น้อง ถ่ายรูปไปเฮ็ดหน้าปก เบื้องหลังสาวสกลระเบือเด้อพี่น้องเด้อ แอบถ่ายเบื้องหลังสาวสกลระเบือเฮานี่แหละพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อย
พากันมาปิดตำนานเห็ดสองพันยี่สิบพี่น้อง เจอกันใหม่ปีหน้า พี่น้องนู่นแหละกันยาสิงหาบัดนี้เนี่ย
กินได้กินได้แล้ว
โมขอไปเก็บภาพ